สวัสดีครับ โอ้โห นี่คือกลุ่มคนที่ตื่นเช้ามากๆ
เหรอครับ
ผมชื่นชอบมากคือวันนี้แน่นอนเรามีตั้งแต่แน่นอนมีพี่นุชด้วยมีผู้บริหารทีมผู้บริหารทุกๆท่านมีผู้ใหญ่
ครับ
มีสื่อมวลชน มีลูกค้าตรงนี้เป็น VIP แล้วชอบคำพูดพี่อาร์มมากว่า VIP ด้านข้าง ด้านข้างตรงนี้ที่รวมถึงด้านบนด้วยนะครับ ซึ่งนี่คือเหล่านกที่ตื่นเช้านะครับสวัสดีทุกคนครับ ผมนนท์ธนนท์นะครับ แน่นอนวันนี้เราร่วมเดินทางมาอีกเช่นเคยนะกับ Ocean Life ไทยสมุทรครับ ก็เราสามารถเล่นคอนเสิร์ตได้แบบเต็มที่ ไม่ต้องกังวลอะไรมาก เพราะว่าผมรู้ว่ามีคนคอยดูแลผมอยู่นะครับ แน่นอนเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไปด้วยกัน นี่คือส่วนหนึ่งเท่านั้นในโปรเจกต์ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ก็คือ NONTIVERSEOFLOVE นะครับ ก็ยังไงขอให้ทุกคนโชคดี แล้วก็ไปเจอกันวันนั้น น่าจะเป็นหนึ่งวันที่ได้สนุกไปด้วยกันกับทุกๆคนครับ เอาล่ะวันนี้เราถือว่า